ต่อไปเราก็จะมาวัด ตัด เราเราก็จะมาวัดตรงนี้เนาะนี่ช่วงนี้ สักหกรอบ หก หกรอบ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบแล้วก็ตัดตัดเผื่อไปหน่อยนึง แล้วเราก็มาใช้หวายเทียมเมสเซ่สองมิลเนี่ยนะ แล้วก็จะสอด สอดเส้นสั้น ทางสั้นเข้าหาตัวตะกร้า สอดสั้นเข้าหาตัวตะกร้า สอดไม่ได้แล้วก็ใช้เทคนิค เหล็กงัด ประมาณนี้เนาะ สอดประมาณนี้ แล้วเราก็พับ พับแล้วก็สอดเข้าเส้น ช่องที่สาม ช่องที่สามนี้เนาะ เราใช้ปลายปลายสั้นเนี่ยเนาะ ปลายสั้นข้างในตะกร้า ที่สอดเข้าเข้าในตัวตะกร้า สอดเข้าเส้นที่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็เอาตัวยาว ตัวยาวตัวนี้ที่เราวัดยาวไว้ มาสอดเส้นที่ ช่องที่สาม ช่องที่สามคือหนึ่ง สอง สาม ช่องนี้เนาะ ช่องนี้เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์เหล็กงัดช่วย แล้วก็ลูดก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะสอดแล้วก็ลูดก่อน ลูดให้มัน ให้มันได้ ด้านมัน ช่วยตัวช่วย ตัวช่วยคือตัวนี้เนาะ ตัวตัวช่วย ใช้งัดเหล็กงัดสอด สอดออกจากตะกร้านะคะ ข้างในออกข้างนอก สอดจากข้างในออกข้างนอก นี่ สอดเข้าหลักที่สาม หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็สอดครับ แล้วก็ย้อนกลับมาหลักที่หนึ่งเหมือนเดิม ย้อนกลับมาหลักที่หนึ่งเหมือนเดิม หลักที่หนึ่งนี้เนาะ หนึ่ง ตัวนี้เนาะ หลักที่หนึ่ง ย้อนกลับมาหลักที่หนึ่งเหมือนเดิม ต่อไปแล้วก็มานับหลักอีกที แล้วก็เอาตัวตัวเส้นนี้แหละ ตัวยาวเนี่ย มาสอด ช่องที่สี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่สี่เนาะ ช่องที่สี่แล้วก็หาตัวช่วยเหล็กงัด สอดข้างในออกข้างนอกเหมือนเดิม สอดเข้ามา ใช้วิธีสอดนี้ครับ แล้วเราก็ย้อนมาหลักที่สอง หลักที่สองคือ หนึ่ง สองหลักนี้ แล้วก็สอด ข้างในออกข้างนอก นี่เนาะ หลักที่สอง หนึ่ง สอง ย้อนออก ย้อนหลัง ถอยหลังออกมา ถอยหลังมา ย้อนหลัง แล้วก็เส้นนี้เราก็เดินหน้า เดินหน้าต่อไป เดินหน้าในช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องที่ห้านี้เนาะ เราเดินหน้าไปก่อน แล้วก็ทำไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เดินหน้าไป แล้วก็ถอยหลัง เดินหน้าไป ถอยหลัง อันนี้เราเราเดินหน้าไปก่อน อันนี้เราเดินหน้าไปก่อนเนาะ แล้วเราก็ย้อนมาหลักที่สาม ช่องที่สามมาเนาะ ช่องที่สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สาม ช่องที่สาม นี้ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาช่องนี้ ช่องที่เรายังไม่ได้สอด ทำงี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ ถึงตรงนี้เนาะ แล้วมามาดูอีกที เดี๋ยวเราเราจะย้อนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ย้อนให้ดู สอดจากข้างในออกข้างนอก สอดจากข้างในออกข้างนอก เนี่ยเนาะ แล้วเราก็ถอยกลับมาหลักที่ สี่ ย้อนถอยหลังมาหลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอย ถอยหลัง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตรงนี้ โอเคจ้ะ